รู้หรือไม่ว่าพระประธานในพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพธิ์ได้ถูกอัญเชิญมาจากวัดเก่าริมคลองบางหลวงเขตภาษีเจริญกรุงเทพ วันนี้เราจะไปตามรอยกันครับ ผมเดินลัดเลาะตามถนนเลียบคลองบางหลวงไปยังวัดคูหาสวรรค์ซึ่งเคยประดิษฐานพระพุทธรูปงดงามที่ได้อัญเชิญไปยังวัดโพธิ์วัดคูหาสวรรค์เดิมชื่อวัดศาลาสี่หน้าเป็นวัดเก่าแก่พิจารณาจากใบเสมาคงมีอายุในสมัยอยุธยาตอนปลายภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธิเป็นพระประธานซึ่งเป็นองค์ที่สร้างขึ้นใหม่ภายหลังจากที่รัชกาลที่หนึ่งได้โปรดเกล้าให้อัญเชิญพระประธานไปประดิษฐานที่วัดโพธิ์จากนั้นได้บูรณะวัดครั้งใหญ่และพระราชทานนามใหม่ว่าวัดคูหาสวรรค์นับแต่นั้นมา